ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่าง 5.6 นะครับ ตัวอย่าง 5.6 บอกว่า เอา เส้นลวดนะมาขดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า L กว้าง 0.1 ยาว 0.2 เมตรนะ เพราะฉะนั้น L ก็เท่ากับ 0.2 เมตร W เท่ากับ 0.1 เมตร จริงๆจะ นิยามสลับกันก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ มีกระแสไหลผ่านเท่ากับ 10.0 แอมแปร์ นะ วางไว้ในสนามแม่เหล็ก B มีขนาดเท่ากับ 0.5 เทสลา ใช่ไหมครับ โดยเริ่มต้น นะฮะให้ เริ่มต้น ให้ ระนาบของขดลวดตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก ระนาบของขดลวดตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กก็หมายความว่า เวกเตอร์ A ขนานกับ เวกเตอร์ B ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเขาบอกให้หมุนขดลวดช้าๆ ไป เป็นมุม 180 องศาจากระนาบเดิม ก็หมายความว่าสมมติว่าเดิม ขดลวดอยู่ในระนาบแบบนี้ นะอันนี้คือตอนเริ่ม ต้น เราก็จะหมุนขดลวดไปช้าๆ นะครับ หมุนขดลวดไป ช้าๆ นะครับ จนกระทั่ง มันพลิกไปอีกด้านหนึ่ง นะ ก็คือหมุนไป หมุนไปช้าๆ จนกระทั่งมุมตรงนี้พลิกมา 180 องศา ถามว่าทอร์กที่ใช้ สูงสุดจะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้ จะเห็นว่า นะอันนี้สนามแม่เหล็กก็จะมีทิศแบบนี้เพราะเขาบอกว่าตอนเริ่มต้น นะ ระนาบของขดลวดตั้งฉากกับระนาบของทิศของสนามแม่เหล็ก ถ้าระนาบของขดลวดตั้งฉากกับทิศของสนามแม่เหล็ก ระนาบของขดลวดจะอยู่ในแนวนี้ซึ่งหมายความว่าเวกเตอร์ A จะอยู่ในทิศนี้ใช่ไหมครับ จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ย torque ลัพธ์เป็นศูนย์ เมื่อเราพยายามที่จะบิดขดลวด ไปเนี่ย มันก็จะมี torque นะครับเกิดขึ้น มันจะมี torque เกิดขึ้น หมายความว่าเราจะต้องให้ torque จากแรงภายนอกเข้าไปนะ ในกรณีนี้นะครับ จะต้อง ใส่ torque จาก แรง ภายนอก ก็คือแรงที่เราใช้ในการบิดขดลวดนี่เองนะครับ ให้ หักล้าง กับ torque จาก สนาม แม่เหล็ก พอดี ไอ้ที่เราบอกว่าจะต้องให้หักล้างกับ torque ของจากสนามแม่เหล็กพอดีเพราะว่าเราบอกให้หมุนช้าๆก็คือค่อยๆหมุนมาช้าๆ ให้ torque ที่เราใส่เข้าไปหักล้างกับ torque ของสนามแม่เหล็กพอดี เพราะฉะนั้น นะ torque จาก แรง ภายนอก สูงสุดจะ เท่ากับ torque จาก สนามแม่เหล็ก สูงสุดเช่นเดียวกัน ไหมครับเพราะว่าเราค่อยๆใส่เข้าไปเพื่อให้หักล้างกันพอดี นะ นี่ก็คือนั่นหมายความว่า torque จากแรงภายนอกสูงสุดก็จะเท่ากับ torque จากสนามแม่เหล็กสูงสุดเช่นเดียวกัน นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าแล้วไอ้ torque จากสนามแม่เหล็กเนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะ torque จาก สนามแม่เหล็ก นะ torque มีค่าเท่ากับ m cross กับ b นะครับ ขนาดของ torque ก็จะมีค่าเท่ากับ m b sin เซตา ใช่ไหมครับ เมื่อมุมเซตาตรงนี้ เซตา คือมุม ระหว่าง เวกเตอร์ m กับเวกเตอร์ b นะฮะ จะเห็นว่า มุมเซตาค่าไซน์เซตามีค่าได้มากที่สุด คือ1นะ เรารู้ว่าไซน์เซตามีค่า อยู่ในช่วง-1ถึง1เพราะฉะนั้นค่าสูงสุด นะฮะ ค่าสูงสุดของไซน์เซตา จะเท่ากับ1ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ขนาดของ torque มากที่สุด ก็คือขนาดของ torque เมื่อไซน์ซีตามีค่าสูงสุดคือ1ซึ่งเมื่อไซน์ซีตาเท่ากับ1ก็จะได้ว่าค่านี้มีค่าเท่ากับ mb ใช่ไหมครับ ซึ่ง m มีค่าเท่ากับ I A แล้วก็คูณกับ B IA ก็คือนิยามของ magnetic dipole moment ใช่ไหมกระแสคูณกับ พื้นที่ ซึ่งจากข้อมูลที่ได้มา เราจะได้ว่า ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 10.0 ใช่ไหมครับ คูณกับ A ก็คือ L คูณ W ก็คือ 0.2 คูณ 0.1 คูณกับสนามแม่เหล็กก็คือ 0.5 เทสลา นะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็จะมีค่าเป็น 0.10 นิวตันเมตร ครับก็คือค่า torque สูงสุด ที่เราจะต้องใส่เข้าไปเพื่อทำให้มันหมุน ไป 180 องศานะครับ